นะครับวันนี้ใครมีโชคกับอาจารย์บ้างขอโทษทุกคนจริงๆที่ไม่ได้ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ เดือนนี้ทั้งเดือนก็เลยไม่ได้มาไลฟ์สดนะครับอ่า ขอโทษจริงๆไม่ได้มาไลฟ์นะครับแต่ว่ามั่นใจมากสี่สาม ใครถามอาจารย์ใครมาหาอาจารย์ที่วังปู่อนันตะ มาหาอาจารย์ที่บ้านมาหาอาจารย์ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอาจารย์บอกเลขตัวเดียวเลย สามสี่ซื้อไว้ด้วย นะครับ สามสี่ซื้อไว้ด้วยอาจารย์ชอบมากเพราะมันเป็นตัวที่อาจารย์เน้นเลย วันวันนั้นน่ะที่อาจารย์ทำ วันที่ไปลุ้นกับอาจารย์น็อตนะครับพี่ไมเนมสวัสดีนะครับ ก่อนที่จะกลับจากอาจารย์น็อตนะครับอาจารย์ก็ได้นั่งคำนวณกับอาจารย์น็อตนะครับบอลก็บอกอาจารย์น็อตว่าเนี่ยตัวเนี้ย มันมาทุกงวดนะครับบอลก็เลยเน้นเลยนะครับ ใครที่ดูบอลจะวงไว้ให้ด้วยนะ ใครที่ดูในไลฟ์สดมีวันไหนนี่แหละที่บอลบอกว่ารัฐบาลไทยบอลวงไว้ให้ด้วยนะครับสี่สามนะครับบอลเห็นพี่เขามาคอมเมนต์อยู่เดี๋ยวเปิดให้ดู ไหนล่ะ แคปไว้อยู่จ้ะไม่ได้ซื้อเดี๋ยวหาให้นะครับ นี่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 มันมีบอลไลฟ์สดวันหนึ่งนะครับ แล้วบอลบอกด้วยว่าเน้นสี่สามเนี่ยบอลทำสูตรแล้วบอลบอกว่าเน้นสี่สามนะครับ ได้ลอตเตอรี่หนึ่งใบจ้านะครับได้สองศูนย์ยี่สิบบาทดีใจหลายบอลได้เก้าใบอยู่นะครับ แบ่งซื้อตัวอื่นด้วยยังดีได้เก้าใบนะครับ อ่านี่งวดที่แล้วนะ ใครดูไลฟ์สดบอลนี่ บอลจะวงให้เลยสี่สามนะครับฟันสี่หกก็จริงนะครับแต่ว่าบอลวงไว้สี่สามเพราะว่าชอบมากๆนะครับเกือบแตกสามตัวด้วยนะเนี่ย ให้สามสี่ห้านี่ ใช่ค่ะตามตั้งแต่วันนั้นค่ะนะครับอ่างวดนี้ก็ห้ามพลาดนะครับ ถ้าสูตรนี้ยังมาอยู่ บอลมาคำนวณดูย้อนหลังนะมันเข้ามาสี่งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สี่ต่อไปจะเป็นงวดที่ห้านะครับพี่เพชรสี่สามได้สองร้อยค่ะอาจารย์ขอบคุณมากตรงกับเลขรถเลยจัดเต็มนะครับงวดนี้รอจัดเต็มได้เลยไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่รอไว้นะครับ ไปรัฐบาลไทยต่อ เดี๋ยวจะให้รัฐบาลไทยต่อนะครับ อยู่ไสละ รัฐบาลไทยนะครับ นี่รัฐบาลไทยเดี๋ยวจะบอกทีละตัวนะครับ แชร์สาธุสาธุนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยรัฐบาลไทยต่อนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้รัฐบาลไทยต่อ ไปต่อไทยครับนะครับ แชร์แล้วค่ะนะครับ ลงลาวยังคะ วันนี้นะครับอ่ามีพี่คนหนึ่งนะครับที่รู้จักบอลเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง ดีใจจนน้ำตาไหลนะครับวันนี้พี่คนที่ไปเรียนติวตำรวจกับบอลนะครับเมื่อ สามสี่ ปีก่อนนะครับไปเรียนติวตำรวจด้วยกันนะครับวันนี้ไม่รู้ยังไงนะครับพี่อยู่ดีๆเขาก็ทักมาหาบอลนะครับทักมา เพิ่งมาจากอนะครับ ทักมาบอกบอลว่าอ่าเลขธกส ออกเลขบอลกับอาจารย์น็อตนะครับอ่าแกก็ทักมานะครับ บอลก็เลยบอกว่าซื้อหน่อยเด้อสี่สามสามหนึ่งวันนี้ชอบมากนะครับแกโทรไปบอกแม่นะครับโทรไปบอกพ่อนะครับโทรไปบอกแฟนทางบ้านนะครับเพราะว่าแกเป็นตำรวจนะครับ อ่าแกไม่ได้อยู่บ้าน แกก็ถูกเฉพาะตัวแกน่ะถูกสามสิบใบนะครับ ไม่รู้เขาเล่นยังไงนะครับใต้ดินอ่าน่าจะเล่นเป็นใบนั่นแหละแกก็ถูกสามสิบใบนะครับทั้งแม่ทั้งพ่อนะครับ ก็ ถูกทุกคนนะครับถูกทุกคนแกว่าถูกทุกคนถูกหมดบ้านเลยบอลให้ตัวเดียวเลยวันนี้ขนลุกมากนะครับ แกแท็กมาหน้าเฟซบอลอยู่ แล้วคนที่มาหาบอลนะครับอยู่ที่บ้านนะครับหรือมาไหว้ปู่มาหาบอลอย่างเงี้ยมากินก๋วยเตี๋ยว อ่ามาเจอบอลบอลก็บอกตัวเดียวกันใครที่มาหาบอลแล้วก็ทักมา มาหาบอลนะครับแม่อิฟอุดรอย่างเงี้ยแกก็ทักมาถามนะครับ อาจารย์เน้นตัวไหนชอบตัวไหนบอลก็บอกแม่เอาสี่สามสามหนึ่งนะบอลชอบมากกันไว้เลยตัวเดียวตัวเดียวบอลย้ำอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะงวดนี้รัฐบาลไทย เด่นเก้านะครับ เด่นเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้านะครับ เม็ดเดียวตัวฟันเลย เก้าหก เม็ดเดียวตัวฟันเก้าหกนะครับรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้อาจารย์ปล่อยเก้านะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เม็ดเดียว เก้าหกนะครับเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกสามตัวเก้าเก้าเอ้ยไม่ใช่ หกหกเก้า เก้าหกห้านะครับเก้าหกห้า อ่าพิมพ์ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวจะบอกอีกรอบนึงนะครับ กี่นาทีละ รัฐบาลไทยงวดนี้เด่นเก้านะครับ เก้าสองเก้าสี่ เก้าห้าเม็ดเดียวเก้าหกนะครับสามตัวหกหกเก้า กับ เก้าหกห้านะครับอ่าใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะครับบางคนมาไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยอาจารย์ปล่อยอะไรนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟันเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เม็ดเดียว เก้าหก สามตัว หกหกเก้า กับ เก้าหกห้า นะครับ อ่าใครมาดูไลฟ์สดนี้ขอให้รวยทุกคนนะครับ เชื่อในบารมีอ.บอล ใครศรัทธาในตัวอาจารย์ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย จะได้หมดหนี้นะครับ ถ้าซื้อลอตเตอรี่ถ้าออกหกหกเก้า สามตัวตรง เราก็มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกสามตัวข้างหน้าไปลุ้นเอา เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะครับ อ่า ถ้าเราซื้อลอตเตอรี่มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งมีโอกาสหมดหนี้ อาจพลิกชีวิตได้เลยนะครับ แต่ว่าบอลเน้นหกเก้ามาก เพราะมันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ สี่สามงวดนี้นะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับ สี่สามงวดนี้ รัฐบาลไทยงวดนี้เด่นเก้านะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เม็ดเดียว เก้าหก นะครับ สามตัว หกหกเก้า กับ เก้าหกห้า นะครับ อ่าใครเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ บางคนมาไม่รู้ว่ารัฐบาลไทยอาจารย์ปล่อยอะไรนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟันเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เม็ดเดียว เก้าหก สามตัว หกหกเก้า กับ เก้าหกห้า นะครับ อ่าใครมาดูไลฟ์สดนี้ขอให้รวยทุกคนนะครับ เชื่อในบารมีอ.บอล ใครศรัทธาในตัวอาจารย์ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย